สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักนะคะระหว่างเศรษฐีเรือนนอกและก็เศรษฐีเรือนในนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาทั้งคู่นี้นะคะก็เป็นไม้มงคลและก็ไม้ฟอกอากาศที่มีลักษณะที่คล้ายกันทุกประการเลยนะคะ แต่ในขณะที่เขาคล้ายกันนั้นนะคะ เขาก็มีข้อแตกต่างที่ ง่ายๆที่จะสามารถแยกออก ได้ว่าเขาคือเศรษฐีเรือนในหรือเรือนนอกนะคะะก่อนที่จะไปทำการรับชมนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าอันไหนคือนะคะเศรษฐีเรือนในและอันไหนคือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ สำหรับเศรษฐีเรือนในและเศรษฐีเรือนนอกนั้นนะคะ เป็นทั้งไม้มงคลนะคะ และก็ไม้ฟอกอากาศและที่สำคัญก็ยังเป็นไม้ประดับที่ปลูกได้ทั้งภายในและก็ภายนอกบ้านนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งไม้ฟอกอากาศที่ ราคาไม่แพงนะคะ และก็ยังเป็น ไม้มงคลนะคะ ปลูกแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังปลูกเป็นไม้ประดับได้ทั้งภายในและก็ภายนอกอาคารเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบประโยชน์จริงๆเลยกับต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้นะคะอ่า ซึ่งนะคะเขามีความคล้ายนะคะกันอยู่แต่ก็มีข้อแตกต่างที่สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ซึ่ง ดูได้จากแถบสีนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีแถบสีขาวนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แถบสีขาวเขาจะอยู่ตรงขอบนะคะ แต่ถ้าเป็นเศรษฐีเรือนในนะคะ แถบขาวเขาจะอยู่ตรงบริเวณกลางใบนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คงจะเกิดความสับสนระหว่างเศรษฐีเรือนในกับเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการง่ายนะคะ ที่เราจะจำว่าอันไหนคือเรือนในและอันไหนคือเรือนนอกนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆเลยนะคะ อย่างเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เขาจะมีนะคะ ขอบสีขาวนวลนะคะ อยู่ ด้านข้างนะคะของใบนะคะ ขอบใบทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆดูกันให้ชัดๆไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบสองข้างนะคะของใบนะคะ อันนี้เรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศและก็ไม้ประดับนั่นเองนะคะอ่าอันนี้นะคะเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ลักษณะของเศรษฐีเรือนในกันนะคะอ่าไปดูกันเลยนะคะสำหรับเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็สังเกตเหมือนเดิมนะคะ ก็สังเกตลักษณะ แถบสีขาวนวลนั่นเองนะคะ อ่า แถบสีขาวนวลของเศรษฐีเรือนในนะคะ เขาก็จะอยู่นะคะ ตรงกลางไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะคือเศรษฐีเรือนในนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แถบสีขาวของเขาอยู่ตรงกลางใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจุดสังเกตนะคะ ซึ่งทั้งสองต้นนี้นะคะ ทั้งเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เรือนในนะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายกันทุกประการเลยนะคะ ก็คืออ่าเราจะแยกได้ก็ต่อเมื่อดูแถบสีนะคะ แถบสีขาวนวลนั่นเองนะคะ อ่านะคะสำหรับส่วนของเศรษฐีเรือนในนั้นนะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยนะคะ ค้นพบว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้นะคะ ที่ช่วยฟอกอากาศได้ดีเลยนะคะ สามารถดูดสารพิษในอากาศได้จริงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายใน สอง วันนะคะ ช่วยกำจัดเชื้อราแล้วก็สารก่อภูมิแพ้อื่นๆในอากาศด้วยนะคะ จึงเหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ต้องไปหามาปลูกไว้ให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ คือไม่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะแมวนะคะ คือต้องระวังอย่าให้เขากินเศรษฐีเรือนในเด็ดขาดนะคะ เพราะจะเป็นอันตรายนั่นเองนะคะ ค่ะ อ่ะ และนี่นะคะก็คือพืชนะคะ อ่า ต้นไม้มงคลนะคะ ทั้งสองชนิดที่เพาะปลูก channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ โดยทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันเลยนะคะ เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ และก็ไม้ประดับนั่นเองค่ะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพาะปลูก channel ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ